สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปดูทีเด็ด เรามีทีเด็ดอะไรอะ่ะ เราจะไปเอาสีฝาวาล์วรถพี่ท็อปแท็บกัน แล้วเดี๋ยวจะไปพาไปดูว่ามันจะเด็ดขนาดไหนทำไมถึงทำนานจัง แล้วเราก็จะเอาอะไรที่อู่เราเนี่ย ไปทำสีด้วย ก็จะมี ฝาวาล์วห้าสูบมั้งใช่ไหมน่าจะเป็นฝาวาล์วห้าสูบ ส่งมาจากทาง เอ่อ จังหวัดน่าจะสุรินทร์มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไอ เอาขึ้นรถ มา วันนี้ก็จะพาไปดูทีเด็ด เพราะว่าเรามีทีเด็ด พาไปทำสีหลายอย่างอยู่เหมือนกัน อันไหนไม่ถูกใจเราก็จะพาไป อาบน้ำ แต่งตัวใหม่ อืม ถังไนตัสอันนี้จะเอาไปใส่รถใคร รอติดตามชมได้เลย มีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะ เอ็ม ของที่จะไปมีแค่นี้ใช่ไหม โอเค ไป เดี๋ยวเราจะพาไป ดูทีเด็ด เรามีทีเด็ดรออยู่ มาตากล้องขึ้นรถ เออ อุ้ยข้างในรถหอมอะไรวะ ข้าวใครอ่ะ อ๋อ เออ เดี๋ยวค่อยเอาลง กะเพราเป็ด กินปะ สักพักหนึ่งวันนี้กูผ่านรถไม่พ้น บอกทางไปบ้านช่างด้วยนะ เราไม่รู้ว่าทางไปทางไหน ฝาวาล์วรถพี่ท็อปแท็บนี้จะบอกเลยว่า ทีเด็ดมาก เพราะว่า อยากแปลกต้องแตกต่าง ไม่เหมือนใครเลย ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ก็เลยใช้เวลาทำค่อนข้างนาน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขาจะชนเรา อืม ถ้าใส่กับของชุบอะ สวยเลยอะเนาะดีมเนาะ สวย งาม งามแท้งามว่าเลย เออ สวยเลยเพราะว่าสีมันแบบว่า เรียบหรูดูดีอะอืม เดี๋ยวไปติดตามชมกัน เดี๋ยวไปให้ถึง อู่ช่างก่อน แล้วเดี๋ยวจะ พาไปดูว่า ทีเด็ดมันจะเด็ดสักแค่ไหน เออ โอเคมาต่อค่ะ เราก็จะถอนสายบัวไปหนึ่งที ถึงอู่แล้ว อ้าว ไม่ออก เราก็จะเอาของไปให้ช่าง อันนี้ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์น้ำเงินดำ สีอุ้ยเฮียน้ำมัน โอเคไป ใช่ยัง โอเค นี่ก็เราก็ทำการขัด แล้วก็ปัดหน้าสีให้มันเงา เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย ก่อนที่ว่าเราจะเอาไปทำการใส่รถเราต้องแบบสวย สวยจริง สวยจริง สวยจัง ต้องเรียบเนียนทุกจุด ถ้าไม่เนียนนี่สั่งรื้อใหม่เลยนะ <laughs> อาจจะกลับหัวนิดนึง แต่กว่าจะได้งานละเอียดขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายวัน เราก็ต้องใช้เวลานิดนึง โหดูปัดหน้าแล้วเงาแวบ หน้าเกอิชานี่ใสขึ้นมาเลยอะ สงสัยฉีดเมโซแน่เลย <laughs> ซูมร่องนม <laughs> เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย กว่าจะได้งานขนาดนี้ก็บางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลานิดนึง งานสร้างก็เงี้ยแหละ ไปต่อเลย ใหญ่กว่าตัวกูแล้วว่าตอนนี้บอกเลย เดินเซกันมาเลย นอนข้างหลังนิ่งๆนะลูก อึ๊บ น้ำมันหกเลยนะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องอดทน มึงใส่รถได้ไหมอ่ะ
ได้พี่ต้องยกให้มันขึ้น
ต้องยกไอ้นี้ออกก่อน
อย่างงาม
อย่างงาม เดี๋ยวเราค่อยไปจอดรีวิวให้ดูข้างหน้า คือตอนเนี้ยรถกูเลอะแล้ว มือกูก็ดำด้วย โอเค ไป มาแวะรีวิวกันข้างทางก่อน เดี๋ยวเราจะกลับไปเซอร์ไพรส์ช่างกัน มาให้ดูความสวยก่อน นี่ ให้ดูก่อน ว่าคือสวยจริง ดู อ่ะดู คือหน้าเกอิชานี้ก็จะเป็นแบบ มาใกล้ๆเกอิชาหน่อย เกอิชานี่คือก็หน้าเขาก็จะเป็นค่อนข้างเป็นสามมิติ ก็จะแบบมองแบบมีแววตา มีไรดั้งอะไรอย่างนี้โอ้นมใหญ่เนาะ
อือหือดังไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เลย
เกอิชานมใหญ่ เออดั้งไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เลย แต่นมใหญ่มากเลยค่ะ
สงสัยต้องสั่งทำแล้ว
คือเงามากเนี่ยเห็นปะสีมันแบบ คือมันสีมันคือแบบเรียบหรูดูดีอะเดี๋ยวคอยดูนะ
เฮ้ย
เออนี่ท็อปแท็บหกล้อไฮโซเห็นไหมมันก็จะต้องเป็นแนวแบบไฮโซ by เอ็มตีนระเบิดด้วย เออ คือพอเวลามันไปเข้ากับของชุบอะมันก็จะสวย อืม มันก็จะสวยเพราะว่า มันก็จะเรียบหรูดูดี แล้วก็จะเงาไปหมดอย่างเงี้ย เออ คืองานก็ถูกใจออกมาถูกใจ รอหน่อยแต่ก็ถูกใจ เดี๋ยวเราจะกลับไปเซอร์ไพรส์ช่างแบบแทนแทนอย่างเงี้ยเออแบบว่าช่างก็กำลังลุ้นอยู่เหมือนกันว่างานนะจะออกมาดีไหมจะออกมาสวยไหมเพราะว่านี่คือเป็นชิ้นแรกเลยที่แบบออกมาในแนวแบบนี้ใช่ป่ะไม่เคยทำเลย ก็จะทำเป็นแนวแบบสไตล์แบบเออรถแข่งอะเอออย่างที่เห็นกันแต่อันนี้คืองานสร้างแล้วก็งานวาดเลย อันนี้คือเป็นงานที่แบบว่า เออแบบกึ่งวาดมือเนาะมันไม่ใช่แบบสติกเกอร์ใช่ไหม เออมันไม่ได้แบบแบบสติกเกอร์ลงมาแปะอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นงานแบบ สร้างเลยอะทุกชิ้นเอองานมือเนี่ยเป็นงานฝีมือล้วนๆเลย คือก็จะสวยเงาแบบนี้โหกระจกแทบจะส่องหน้าได้เลยความเงานี้เออไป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 เซอร์ไพรส์ช่างกันดีกว่า แทนแทนเราก็มาเซอร์ไพรส์ช่างเป็นไง งานถูกใจช่างไหม น้ำมันเลอะรถด้วยอ่ะ มันปัดหน้าให้ใหม่นี่คือเงามากเลยทีแรกมันยังไม่ค่อยเงา น้ำมันเลอะรถเราด้วยโอ้ช่างหอบไปเลยนี่ช่างหอบไปเลยค่ะ <laughs> ก็นี่ก็เป็นงานของก้านกล้วยอาถ่ายก้านกล้วยให้ดูด้วย ผลงานก้านกล้วยเลย บวกกับของชุบแบบนี้
ของเลย
นี่นี่นี่ ของชุบ ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เป็นงานชุบ ชุบทุกอย่างอ่ะ อืม โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบงานแนวนี้คืองานสร้างใจเย็นหน่อยรอได้ปรึกษาได้นะ ยินดีตอบทุกทุกคำถามเลยโอเคไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยโอเคบ๊ายบาย